โอ้พี่น้องทีมงานมาเลย โอ้ ตอนนี้ผ่านต้นได้วิ่งไปแล้วนะครับพี่น้อง สงสัยผึ้งหลุม ทีมงานหมานเหล็กในก็อย่างนี้เลยนะครับก็มักจะได้เหล็กใน เต็มไหน
เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ เราเล่นมันวิ่งกันป่าราบต้องอย่างนี้สิ
ตอนนี้เราก็ตามผึ้งมาแล้วครับสำหรับศิลปิน ทีมงานหมานเหล็กในเอาแล้วครับ
เนี่ยเนาะมันมาเสือนี่เนาะ
โอ้นั่นนะครับพี่น้องว้าย อยู่ต่ำๆเด้อพี่น้อง ก็ลุ้นเอาครับ ย่านมีแต่หางขาวๆอยู่ อาจจะได้ลุ้นอยู่ครับพี่น้องครับมาครับพี่น้องศิลปินจะไปลนผึ้งแล้วนะครับพอดีเอาเด็ดเกินสาธุ
มาติดกันเรียนแล้ว
มา บุติดไปเลย
ไอ้ครับ ตีมัน
ตีคืออะไร <laughs> เอาพี่น้องครับนี่คือลักษณะการตีนะครับ
เงะ
ตี <laughs> คือเหมือนกับว่าทางนะครับตีเป็นภาษาอีสานอ๋อโอเคศิลปินจะเป่าคาถาใส่ผึ้งแล้วนะครับ
ผีครับผี ดูครับ <coughs> ห่วยห่วยมันคือบ่ติดละ โอ้ยโอ้ยแม่นบ่เนาะ พูดน่ะมันสั่นปีกอะ
ไปย้านมันครับ
ผมว่า จินตลาถึกตอดคักๆมื้อน่ะ
อยู่หลังกล้องไงจินตลา มาใกล้ๆมาใกล้ๆ
เคลียร์มึงด้วยเคลียร์มึงด้วย
ขาวลากเลย นี่นะครับ แจ่มอยู่ครับรังไม่ใหญ่ครับน้อยๆ ถือว่าโอเคในระดับที่ ยอดเยี่ยมครับพี่น้องโอ้ไม่รู้ ศิลปินพันต้นทำอะไรอยู่นะครับ งามเลยครับงาม โอ้งามอีหลี น้ำ ไม่มีเลยสักหยดนะครับโอ้โห ไอ้ตายแต่ซาร่า แก้วจริงๆแก้วมากๆงามหยดย้อยหยาดเยิ้ม โอเค โอ้สุดยอดครับ สุดยอดเลย
วันสบายสบายครับ
งามขนาดครับพี่น้องครับ ไม่ใช่คนนะครับรังผึ้ง
โอ้แล้วครับ
เกียวตายแต่ซาร่ามันต้องอย่างนี้
คืออะไรวะ
ตอดตาได้ไหมซาร่า
เอาจังไหนวะ
ก็แบ่งเคิงครับโอ้งามหลายงามหลาย
ใส่ถุงมือครับ
นี่เฮียลุงเอามันเริ่มตอดกล้องแล้วเด้อ
แม่นบ่
แมน
ไป
เอาไปโอเคแต่ยัน
โอ้แต่ย่านแท้
<laughs> เอาวางทับกันตรงนี้
ไปครับ
ไปครับเอาจับประคบมาด้วยนะครับ
เอาดีๆครับ
เดี๋ยวจิ๊บหายนะครับ งามครับพี่น้องงาม เดี๋ยว <laughs> โอ้
เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ เราเล่นมันวิ่งกันป่าราบต้องอย่างนี้สิ
โอ้เจ้าคือบจุด ตอนนี้พรานต้นได้วิ่งไปแล้วนะครับพี่น้อง สงสัยผึ้งหลุม ทีมงานหมานเหล็กในก็อย่างนี้เลยนะครับก็มักจะได้เหล็กใน เดี๋ยวตามไปช่วยเขาก่อนนะครับ เป็นยังไงบ้าง ฮะ โอ้พี่น้องทีมงานหมานเหล็ก โอ้ ถึงกับโดดน้ำนะครับ โอ้ตายแล้ว ถอดหัวไว้นี่นะครับ
ตัวเต็มเลย
โอ้ทีมงานหมานเหล็กในหมานจริงๆครับพี่น้องถึงกับต้องโดดน้ำหนีโอ้ ไม่ไหวไม่ไหว โอ้โอเคนะครับ ก็ คิดดูนะครับถึงกับต้อง โดดลงน้ำพี่น้อง ไม่ไหวจริงๆนะครับโอ้โหวิ่งเร็วมากเดี๋ยวไปดูผึ้งกันครับสรุปผลงาน เหล็กใน
ไอ้โอ้ไม่
ได้กี่อันครับเหล็กใน
จิ้มลังคนอยู่ไอ้ห้องไม่นั่น
โอ้โหตอนนี้ทีมงานหมาเหล็กในออกมาแล้วนะครับพี่น้องครับดูนะครับหมานแค่ไหนหมานคนเดียวด้วยนะครับโอ้เต็มไหน
เออ เออ ปากบว
ดูเอาเถอะนะครับพี่น้อง หมานไม่หมานหมานหมานเหล็กใน โอ้โหหลังลายทำถ่ายเลยพี่น้อง โอ้โห ถึงกับโดดน้ำนะครับ โอ้ตายแล้ว ถอดหัวไว้นี่นะครับ
ตัวเต็มเลย